สวัสดีครับ ผมสุพจน์ สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko ครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ห้าแล้วนะครับ ผมข้ามไปอยู่สามคำนะครับ จะขอย้อนกลับมา ก็คือ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ และก็หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ หนึ่งร้อยสิบ ภาษาฮกเกี้ยน จิตปาจับ ภาษาจีนกลาง ยี่ป่ายสือ หรือ ยี่ป่ายยี่สือ คือเขาจะเติมหนึ่ง อีกอันหนึ่งที่หน้า สิบ นะครับ ภาษาอังกฤษ one hundred ten จะเห็นว่า หนึ่ง สีแดงสามารถเปลี่ยนเป็น สองร้อยสิบ สามร้อยสิบ จนถึง เก้าร้อยสิบ ได้ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ภาษาฮกเกี้ยน จิตปาหยี่จับ ภาษาจีนกลาง ยี่ป่ายเออสือ ภาษาอังกฤษ one hundred twenty จะเห็นว่าหนึ่งกับสองมันเป็นสีแดงนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนเป็น สอง สาม สี่ ถึง เก้า ได้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ภาษาฮกเกี้ยน จิตปาหยี่จับอิด ภาษาจีนกลาง ยี่ป่ายเออสือยี่ ภาษาอังกฤษ one hundred twenty-one เห็นหนึ่ง สอง แล้วก็หนึ่งตัวสุดท้ายเป็นสีแดง เปลี่ยนเป็นหนึ่ง เป็นสอง เป็นสาม สี่ จนถึงเก้าได้นะครับ สิบล้าน ภาษาฮกเกี้ยน จิตเชนบาน ภาษาจีนกลาง อิเชียนว่าน ภาษาอังกฤษ ten million จะเห็นว่าหนึ่งเป็นสีแดงนะครับ เราเปลี่ยนเป็นสองถึงเก้าได้ ก็คือ สองพัน สองพัน หมื่นของจีนนะครับ ก็คือ ยี่สิบล้าน ยี่สิบล้าน สามสิบล้าน ถึง เก้าสิบล้านครับ หนึ่งร้อยล้าน ภาษาฮกเกี้ยน จิตบานบาน ภาษาจีนกลาง หยียี่ ภาษาอังกฤษ one hundred million สังเกตเห็นหนึ่งสีแดงนะครับ เปลี่ยนเป็น <coughs> สอง ถึงเก้านะครับ สองร้อยล้านถึงเก้าร้อยล้านนะครับ ก็การนับจำนวนเราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ หลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเราสามารถที่จะเอา แต่ละหลักแล้วมาผสมกันได้นะครับ ก็คล้ายๆกับหลักร้อยนะครับ พอผสมกันก็จะเป็นจำนวนที่แตกออกไป นะครับ ก็ ลองดูครับผม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ที่ใต้วิดีโอนี้ และกดติดตาม กดกระดิ่ง เลือกกระดิ่งที่มีปีก เมื่อมีการลงคลิปใหม่ๆ จะได้ส่งข้อความเตือนให้ ขอบคุณครับ จากสบู่ Sujiko สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ